ที่บ่อยากไปนำก็เพราะว่าเบิดฮักเบิดแพงกัน
ก็เลยว่าเออต่างคนต่างไปดีกว่าเนาะเปิดใจคุยก็ต้องศึกษาดูใจก่อนถึงสิเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
แม่น โดย
<laughs> แม่จะเป็นหยังเนาะ
แม่ไปผ่านิ้วถุงบี
พ่อจะได้
พ่อนั้นแบบพวกคันคือไผเชื่อคือเราก็คือถูกของเขา
โดยกาสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาหาสาวโสดแม่ฮ้างลูกหนึ่งเด้อแม่พี่น้องเนาะโดยทั้งสาวไลก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำน้องเพิ่นจักเทื่อแม่พี่น้องเนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังใดทั้งสาวไลก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เรื่องความมักความฮักนี่ก็สาวไลก็โอ้ลมให้ได้เนาะแม่พี่น้อยเนาะหากแต่จะให้คุยกันด้วยแบบตกลงปรงใจก็ขึ้นอยู่กับสองคนเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยคือทั้งสไลด์เนี่ยก็เป็นทั้งสะพานความฮักและก็สะพานสายบุญเด้อแม่พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดต้องการอยากให้ทั้งสไลด์เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานความฮักให้ก็ลองติดต่อมาทางช่องสาวไลเนาะแม่พี่น้องเอ้ยซื้อเพจสาวไลก็คือว่าซื้อสาวไลให้แม่พี่น้องเนาะโดยขอบมุกขอบใจละลายเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามช่องสาวไลแล้วก็แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้สาวไลเนาะก็ขอมกขอบใจ FC จากฝั่งไทยหรือว่าทุกภาคส่วนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเลยเนาะโดยสาวไลมาถ่ายคลิปแต่ละมื้อเนาะกะ รายได้ของสาวไลก็จากการโฆษณาเด้อพี่น้องเนาะโดยถ้า FC คนใดมักฮักแพงสาวไลเนาะก็เบิ่งโฆษณาจากช่องสาวไลให้มันจบเนาะพี่น้องเอ้ยโดยก็รายได้ของสาวไลก็ได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เล็กๆน้อยๆพอได้เติมน้ำมันรถไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยโดยป้าจังใดกระทั่งสาวไลสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ของสาวไลเข้าไปหา สาวโสดแม่ฮ้างลูกหนึ่งเลยเนาะบ้านหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ FC ยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเข้าไปติดตามรับชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดกล้องออกมากะพี่แหละมาหาสาวโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โดย
โดยสบายดี
สบายดีน้องละ คือว่าผู้จบผู้งามแท้นี่ฮะ โดยเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
มาซักไผอยู่เรือนเพิ่น
โอ้มาสักไฟอยู่เฮือนเพิ่นเฮือนไผน่ะ
เรือนหมู่อ้าย
เฮือน หมู่อ้ายจ้ะบ่
โดย
อ๋อโดยเนาะ คือว่าทางเอื้อยนี่ก็ มาหาเจ้าเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
คือว่าน้องเพิ่นนี่ก็เปิดใจครั้งแรกก็แม่นแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> FC ยังบ่ทันได้ฮู้จักชื่อเสียงเรียงนามดอกเนาะ คือทางสาวไร่นี่ก็ ฮู้จักหรือว่าคุ้นเคยเพิ่นอยู่แม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทาง FC สาวไร่นี่ยังบ่ฮู้เนาะ ขออนุญาตถามชื่อเด้อล่ะเด้อ
ชื่อคำผิง
ชื่อน้องคำพิง อายุจักปีละ
โดย 20
อายุ20 ปีบ่ โอ้โดยพี่น้องเนาะตัวเลขกำลังงามเนาะ
โดย
โดย แม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางเจ้านี่เป็นสาวโสดในห้างลูกหนึ่งบ่
โดยแม่น
อ๋อเป็นโสดแล้วจักปีจักเดือนนี่ล่ะ
ได้ 4-5 เดือน
ประมาณ 4-5 เดือนเนาะ
โดย
โดย เลิกกับผัวนี่สาเหตุเพราะหยังล่ะ
เพราะว่าเราบ่เข้าใจกันเฉยๆนี่แหละ
ต่างคนต่างบ่เข้าใจกันบ่
โดย
โดย ก็เลยต่างคนต่างไปเนาะ
โดย
บัดนี้ทางผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดซะละ
บ้านเดียวกัน
บ้านโคงใหญ่คือกันเนาะ
โดย
เออเพื่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น่ะเพิ่น แบบต่างคนต่างไปแล้วตอนนี้น่ะทั้งลูกเจ้าอยู่นำไผซะตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นเอาไปดิ้นอยู่
โอ
เรือนเพิ่น
้ บ่แล้วก็เมื่อเฮือนย่า
บ่ที่จริงเขาอยู่นำเรา แต่เวลาเขาคิดฮอดแล้วเขาเอาเมือดิ้นซี้นะ
โอ้บ่แล้วก็ทั้งลูกนี่ก็เป็นคนกลางเนาะ
โดย
ไปพุ่นไปพี่
โดย
อืม แบบลูกเจ้านี่ก็คือ แล้วแต่เพิ่นอยากไปอยู่นำนะซะว่าซั่นเนาะ
โดยแม่น
ลูกเจ้าชื่อว่าแนวใดล่ะ
ชื่อว่าภาคิน
ภาคินอายุจักปีเด้
โดย 3 ปี
ลูกเจ้าได้3 ปี
โดย
อ๋อโดย แล้วนี่ที่ว่าเจ้าอยู่กับพ่อน้องภาคินนี่อยู่กันได้จักปีซะละ
อยู่นำกันได้ 4 ปี
อยู่กันได้4 ปี
โดย
เพราะว่าความบ่เข้าใจกันก็เลยทำให้ทางเฮาเลิกลากันเนาะ
โดย
โดยแล้วบ่แม่นนำ ทางผัวเจ้านี่เนาะพ่อน้องภาคินแบบเลาก็อายุน้อยบ่หรือว่าจั่งใดล่ะ
เลาก็ หลายกว่าเรา 2-3 ปีนี่
โอ้ประมาณ24 25 26เนาะ
โดย
โดยประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยต่างคนแบบว่าคือว่าแหละ สิน้อยสิใหญ่ก็ถ้าคนเฮามันเข้าใจกันก็คืออยู่นำกันได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อันนี้แบบความบ่เข้าใจ
โดย
มันยังแบบว่าบ่เข้าใจนี่แบบว่าเฮาอยู่นำกันโดนน่ะเบิดมักกันบ่
มันแบบเราอยู่นำกันไปแบบ คือว่าเราอยากไปหาเงินหาคำก็เขาบ่พร้อมสิไปแบบนี้นะ
เออเขาบ่อยากไปนำเขาอยากอยู่บ้าน
โดย และอีกอย่างก็ต่างคนต่างเบิดฮักเบิดแพงกัน
อ๋อ โดยต่างคนต่างเบิดมักเบิดแพงแล้วก็เบิดความรักให้กันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
และอีกอย่างก็เพิ่นน่ะก็ ก่อนสิเบิดความรักนี่เป็นนำอันเจ้าชวนไปทางใดแล้วเพิ่นบ่อยากไปนำ
ก็บ่แม่นนะ เพราะว่าเราคุยกันแล้วเขาก็ว่า ที่บ่อยากไปนำก็เพราะว่าเบิดฮักเบิดแพงกัน
ก็เลยว่าเออต่างคนต่างไปดีกว่าเนาะ
แม่น
มันจึงได้แบบว่าอิสระต่อกันเนาะว่าซั่นซะ
แม่น
เออโดยดีแล้วหลายเนาะถ้าคนเฮาเบิดมักกันก็ปล่อยกันไป
โดย
ดึงกันไว้ก็สิเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรต่อกันเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย วันนี้เจ้าเลิกลากับ ทางผัวเจ้าแล้วเนาะ เจ้าก็เลยเปิดใจอยากหาแบบได้เปิดใจหาคนใหม่บ่
โดย หาคนคุยอีนี่กันไปก่อนหั้นนะ
โดย แล้วก็หาคนคุยแบบว่าอยากลองคบคนที่แบบว่า อายุใหญ่กว่าเฮากว่านี้หรือว่าคนที่อายุใหญ่กว่า
แม่น โดย
เออโดยให้พี่น้องเอ้ย <coughs> คือว่าแหละน้องเพิ่นก็ <laughs> อยากลองเปลี่ยนชีวิตใหม่ๆลองเบิ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย
อยู่แต่คนเก่ามันก็คือว่าแหละเปิดเบื่อกันง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดหน่ายเบื่อกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เรื่องความบ่เข้าใจ เพิ่นบ่ได้ไปดิ้นคะเด้ข้างๆบ่ล่ะ
บ่
ก็คือว่าคนจบดีเนาะ
โดย
เป็นคนจบดีอยู่คือแบบ คือเบิดมักกันไวแท้ซะล่ะ
ก็บ่รู้ว่ามันฮอดมื้อมันแล้วมั้ง
<laughs> ย้านฮอดมื้อฮอดยามเนาะว่าซั่นซะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วนี่เจ้าบ่ได้เมือเฮือนเมือซานบ่ซะ
บ่
อยู่ไสซะเจ้า
นอนนา
นอนนาโอ้เขาว่าซุมเฮาอยาก
โดย
รู้สมมุติว่าเอื้อยมาถ่ายทำเจ้าแหละเนาะมี FC คนใดมักเจ้าเนาะหรือว่าเพิ่นอยากให้เอื้อยไปหาอยู่ไส
ก็ส่วนหลายก็สิอยู่บ่อนเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก
เฮ็ดงานอยู่ไสนี่นะ
อยู่นี่อยู่บ่อนบ้านพีนโดย
อ๋อในเตานี่ โอ้บ้านพินใต้เนาะ
โดย
มาซุมื้อบ่ล่ะ
มาซุมื้อ
อืมมาซุมื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็คือว่าแหละเลิกกับผัวแล้วก็ได้โดนเติบแล้วว่าซั่นเนาะก็คือว่าเงียบเหงาหั้นแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็เลยอยากเปิดใจหาคนคุยแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยนี่ถ้าสมมุติว่าคุยไปแล้ว ตกลงมักฮักกันก็ คุยกันไปเรื่อยนั่นล่ะเนาะ
โดย
ถ้าถึกมกถึกใจกันก็ตกลงปลงใจกันแล้วก็มักฮักกันก็มีแม่นบ่
โดย
เพราะว่าความฮักนี่ก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็ละเอียดอ่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ต้องลองคุยหรือว่าศึกษาดูใจเนาะล่ะเนาะ
โดย
เปิดใจคุยก็ต้องศึกษาดูใจก่อนจึงสิเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นาแบบเจ้าอยู่กับไผแต่พ่อแม่บ่
อยู่กับพ่อแม่
เออเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเจ้าก็
เฮ็ดมาเฮ็ดนำพ่อแม่
โอ้เฮ็ดนาเจ้าปีหนึงได้จักสอบละ
ได้24 25 สอบ
โอ้24 25สอบกุ้มกินอยู่บ่
บ่
บ่กุ้มซ้ำอืม
บ่กุ้มทุกมื้อนี้ก็หาเงินซื้อข้าวกิน
บ่ โอ้โดยซุมื้อนี้เจ้าก็มาทำการทำงานอยู่โรงงานเตานี่ก็หาเงินซื้อข้าว
โดย แม่น
โอ้เจ้าเฮ็ดเตาเฮ็ดเวียกงานเตานี่เจ้าไร่วันหนึ่งเท่าไหร่
มันก็2-3 มื้อก็ได้100,000
อืม
แล้วแต่เราเฮ็ดหลายเฮ็ดได้หลายเฮ็ดไว
โอ้ เฮ็ดไวก็ได้หลาย
แม่น
เฮ็ดช้าก็ได้น้อย
แม่น เพราะว่ามันเป็นงานเหมาเด้
ขึ้น เป็นงานเหมาเฮ็ดเตาเป็นหน่วยเนาะ
เฮ็ดดิ้น ดิ้นละ1,500
เฮ็ดดินเตาบ่
แม่น
โอ้แบบเจาะรูน่ะบ่เออเพื่อนพี่น้องเอ้ยคือว่าน้องเพิ่นก็มีอาชีพ
แม่น
อาชีพเสริมก็คือว่าเฮ็ดดินเตาเนาะ
โดย
ปัจจุบันนี้ก็อาชีพเพิ่นก็คือทำไร่ทำนา
โดย
โดย แล้วบัดนี้คือได้ยินข่าวว่าทางน้องนี่หาเงินซื้อข้าวแหน่แล้วก็หาเงินใช้หนี้แหน่บ่
แม่น
หนี้หยังน้องล่ะ
นี่ยืมมาปัวพ่อปัวแม่
แม่เจ้าเป็นหยังลูก
แม่ไปผ่านิ้วถุงบี
พ่อเจ้าเด้
พ่อนั้นแบบ พวกคันคือไผเชื่อคือเราก็คือถูกของเขาหั้นนะ
โอ้ถือของแบบของมนต์ดอกมนต์ดำจังซี่บ่
แม่น
เด้อโดยได้
เพราะว่าเราพาไปหาหมอแล้วบ่เซา
อาๆๆ
แล้วทีนี้เราก็เลยไปหาหมอธรรม
อา
เพิ่นก็ไคแหน่
ๆโดย แล้ววันนี้ก็ไข้ในบ่ตอนนี้น่ะ
ตอนนี้ก็ไคแหน่แล้ว
บ่ได้ไปหาหมออีกบ่
ก็เที่ยวไปหา เป็นวันศีลเราก็สิพาเลาไปเป่า
อ๋อ บ่ได้ก็ที่พาพ่อไปเป่านี่ก็เป็นวันพระวันศีลเท่านั้น
แม่น
ถ้าวันธรรมดานี่ก็คือว่าพ่ออยู่
แม่น
โอ้โดยให้พี่น้องเอ้ย เจ้าก็เลยทำแบบว่ามีหนี้มีสินหลาย
แม่น
มีสินทั้งเบิดเท่าใดล่ะ
50,000
50,000 บาทเนาะ
โดย
โอ้แม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็คือว่าแหละ มาเฮ็ดงาน แบบ เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในบ่อนโรงงานเฮ็ดเตานั่นน่ะเนาะ
โดย
เฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดน้อยได้น้อยแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอาเงินไปซื้อข้าวแหน่แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากไปทำงานอยู่ไทยเนาะ
โดย
เพราะว่าทำงานอยู่ไทยนี่เงินเดือนมันก็สิสูงเนาะ
โดย
อืมแม่พี่น้องเอ้ย หากแต่คือบ่ไปซะน้องล่ะเป็นหยัง
มันยังแบบยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรหั้นนะ
บ่แล้วก็มัน ยังบ่พร้อมว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย ทางเราก็ยังบ่พร้อมแบบว่า สิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่น
ที่จริงอยากไปแต่ว่าเราเป็นหนี้เขาหลายแล้วเดะ
อืม
เขา
อืม
ก็บ่อยากให้เรายืมแล้ว
อืม
แล้วเราเฮ็ดบัตรมันก็มันแพง
อืมๆๆเราก็ต้องได้ยืมเพิ่นอีก
แม่น
โอ้เจ้าบ่นี้บ่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหยังนำบ่
ก็มีแต่อ้าย
อืมยืมอ้ายก่อนบ่ได้บ่
อ้ายเขาก็มีภาระหลายคือกัน
โอ้บ่ได้เพิ่นก็มีครอบครัวเป็นของเพิ่นแล้ว
แม่น
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งชีวิตและเรื่องราวของเราก็ถือว่า น่าสงสารพอสมควรพ่อพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้ทางเจ้านี่เป็นคนเลี้ยงแม่บ่
แม่น
เป็นคนเลี้ยงแม่เนาะ
โดย
หนี้สินก็ต้องมารุมเร้าอยู่นำเจ้าเลย
แม่น
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย น้อยหลายก็คือว่าแหละเนาะทางอ้ายก็รู้อยู่ว่ามีทางน้องมีหนี้มีสินแต่ก็ช่วยเหลือหยังบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่น มันตีนบ่ล่ะ เปลี่ยนเบื้องแล้วก็ได้บ่เป็นหยังแบบกันเองก็ได้เปลี่ยนเลยบ่เป็นหยังดอก
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
โดย พี่น้องเอ้ย วันนี้เจ้าก็เลยคิดอยากไปหาเงินหาคำมาใช้หนี้แทนพ่อแม่
แม่น
แบบญาติพี่น้องจะมีกันกี่คนซะล่ะ
มีอ้ายอยู่สองคนแล้วก็น้องคนหนึ่ง
สองคนเนาะโอ้เจ้านั่นเป็นผู้ที่สามบ่
โดย
อ๋อมีผู้หญิงกี่คนล่ะ
มีคนเดียว
คนเดียวเท่าเจ้านี่
แม่น
โอ้มีผู้หญิงคนเดียวก็เลยต้องเลี้ยงแม่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ที่มานั่งมาโอ้มาล้มเอื้อยได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่ล่ะ
กินแล้ว
ได้กินแน่เนาะ
โดย
กินหยังนะ
มื้อนี้แม่เพิ่นเบิกเงินไปซื้อซี้นหมู
โอ้เบิกเงินในบ่อนเจ้าเฮ็ดงานนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวเจ้าขึ้นมาเฮ็ดงานสิเจ้าขึ้นมาผู้เดียวหรือว่าขึ้นมากับแม่
ถ้าลูกอยู่นำก็ขึ้นมากับแม่
แล้วก็ขึ้นมาพอเป็นหมู่กันเนาะ
แม่น
เจ้าย่างขึ้นมาบ่
ย่าง
โอ้บ่ได้มีรถ
บ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย จากหน้าเจ้ากับบ่อนเฮ็ดงานนี่ไกลกันส่ำใดล่ะ
ก็ประมาณลักหนึ่ง
ประมาณลักหนึ่งเนาะ
โดย
ก็บ่ไกลปานใดซะเนาะ
โดย
โดยถือว่าย่างไปย่างมาก็ประมาณ2ลักพี่น้องเอ้ย
โดย
หากแต่ก็เมื่อยเติบหนึงอยู่เนาะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเรื่องราวของคนเฮาก็ถึงสิเป็นมนุษย์คือกันหากแต่ชีวิตการ อยู่นี่ก็มันก็แตกต่างกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
ผู้ลางคนก็ผู้มีก็มีจนล้นเดือพี่น้องเอ้ยผู้ที่บ่มีก็จนว่าหาเงินซื้อข้าวว่าซั่นซะเนาะเอาไปมาก็แทบสิบ่กุ้มอยู่กุ้มกินบ่
อืม
แฟนพี่น้องเอ้ย ไล่ข้าวไล่น้ำมาแต่ละเทื่อก็ แบบแต่ละปีนี่สิได้แต่ซ้ำนี่บ่ล่ะ
ก็ได้ส่ำนี้คุปี
อ๋อบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่
มันก็ใส่แต่มันนามันน้อย
โอ้บ่ได้ก็ให้หน้าตะกร้าเฮามีบ่หลายว่าซั่นซะ
แม่น
โอ้ โดยแบบให้หน้าตะกร้านี่เป็นของ มูลมังพ่อแม่บ่
แม่น เป็นมูลมังของพ่อของแม่
พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ครอบครัวเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ ถึงสิ สิทุกข์ก็บ่ทุกข์สิจนก็บ่จนบ่แล้วก็ถูๆไถๆว่าซั่นซะเนาะนางเนาะ
โดย
ว่าแล้วก็หากแต่เรื่องความมักความฮักนี่ก็ยังเต็มร้อยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ
โดย
ที่เจ้าเปิดใจหาคนคุยนี่เจ้าแบบ คนที่จะคุยกับเจ้านี่เจ้าฮับแบบมีสเปคอยู่บ่ล่ะ
ก็แบบใดก็ได้ขอแค่ว่ารับเราได้หั้นนะ
ขอแต่ฮักมักเฮาเนาะ
โดย
ฮับสิ่งที่เฮาเป็นว่าซั่นซะ
โดย
คือสิ่งที่น้องเว้ามาเมื่อกี้เดี๋ยวเนาะ
โดย
ครอบครัวขาดเคิน
โดย
แล้วก็มีหนี้เนาะ
โดย
โดยถ้าคนใดที่จะมักฮักน้องก็ต้อง รับภาระนำเฮา
แม่น
แล้วก็ดูแลเฮาแล้วก็พร้อม จูงมือย่างมานำกันเนาะ
โดย
โดยให้พี่น้องเอ้ยแล้วคนที่เจ้ามักเจ้าฮักนี่เจ้ามักคนอายุส่ำใดน้องล่ะ
ก็อยู่ประมาณ25 หา 60นี่
โอ้เอาจาก25ขึ้นหา5 60คือว่าส่ำนี้คุยได้เนาะ
แม่น โดย
โดยบ่จำกัดอายุว่าซั่นซะ
โดย
โดยให้พี่น้องเอ้ย อันที่ว่าเพิ่นอยากคุยคนแต่ว่า ถ้ามีผู้25มาคบมาคุยก็คุยได้เนาะล่ะเนาะ
คุยได้
พร้อมดูแลเฮาซั่นซะ
โดย
เนาะเพราะว่าเฮาก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะ
โดย
เรื่องครอบครัวแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็นมุกเห็นใจน้องเพิ่นอยู่ หากแต่เรื่องความมักความฮักนี่ก็เอื้อยตัดสินใจแทนบ่ได้เด้อล่ะเด้อ
โดย
ถ้าได้โอ้ได้ล้มหรือว่าคุยกันก็เจ้าคุยกันเองเนาะ
โดย
เอื้อยก็เป็นสื่อกลางว่าซั่นซะ <laughs> เรื่องความมักความฮักก็ขึ้นอยู่กับสองคนแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าสมมุติว่ามี FC ของเอื้อยอยากโอ้ลมกับเจ้าและทางติดต่อทางใดจ้ะน้องล่ะ
ทางเฟซ
เฟซเลยบ่
โดย
ชื่อเฟซจะว่าแนวใดน้องล่ะ
ชื่อเฟซนี่ อะไรอะไรก็ได้
โอ้เป็นภาษาไทยบ่
โดย
อ๋อโดยชื่อเฟซน้องเพิ่นว่าอะไรก็ได้
แม่น
อ๋อแบบเรียบง่ายว่าซั่นซะ
แม่น
เอาตามชีวิตตัวเองเลย
โดย
เออแฟนพี่น้องเอ้ย ก็สู้ๆเนาะถ้ามีคนฮักคนแพงเฮาก็ดีใจนำเนาะ
โดย
โดยอยากให้เป็นจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ FC ของสาวไลก็ พาวๆเด้อแฟนพี่น้องเนาะตอนนี้สาวไลก็มาหาสาวโสดหน้าใหม่แม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สาวโสดก็เริ่มได้แม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าอยากมีคนคุยแบบ อยากมีคนคุยแบบว่า ลองแบบอัน คนต่างถิ่นลองเบิ่งว่าซั่นๆเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย ป้าสัตว์จังใดก็ เอื้อยมาโอ้มาล้มน้ำได้กับทางเอื้อยก็สิได้เดินทางกลับเนาะจังใดก็ขอให้ทางน้องสมหวังความฮักเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยป้าสำบายดีน้องล่ะ
โดยสบายดี
โดยโอเคแฟนพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็เดินทางมาหา สาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งก็ชื่อว่าน้องน้ำพิงเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยป้าดชื่อเพิ่นก็จบงามแบบหน้าตาเลยแฟนพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็บ่ได้ต้องการหยังหลายว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องการคนคุยแล้วก็คนจริงใจ แล้วก็ พร้อมเดินทางแล้วก็จูงมือไปด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยป้าจังใดทั้งสาวไลก็สิได้เดินทางกลับแล้วก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะไว้พ้อกับสาวไลคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าสาวไลบ่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC กันเบิดทุกภาคส่วนเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สาวไลก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็สิกล่าวคำว่าสบายดี